ใจตัวเองว่าฉันมาไกลกันย้อนไปในทจไม่ไหวและน้ำตายัางไหลนองสิ่งที่ราคขอกลับค่อยๆไกลจนลับไปจนไม่แค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงกอดม่นไว จะหลุดพ้นเมื่อไรทำไมอยู่ตรงนี้ทำตัวเองซ้ำๆไม่เข้าใจสักทีโอ๊ยจะไปทั้งหัวใจทำไมอยากทนเรืะอไม่ ฉางหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้เพราะฉันนั้นลงใจให้เธอขอบคุณค่ะคุณแม่คะน้องโอเคขึ้นเ,เสียงไม่ขาดเป็นห้วงๆแล้วเนาะนะคะแล้วก็ แล้เสียงที่คมขึ้นชัดขึ้นจากเดิมอะค่ะจากเดิมเขาจะร้องเพลงเขาจะขาดเป็นห้วงๆแล้วก็เสียงสูงไม่ถึงเลยนะคะเออฝึกอีกฝึกแบบฝึกหัดอีกเอาเอาให้แบบเอาให้ดีขึ้นอีกค่ะตอนนี้มันเริ่มมาถูกทางแล้วนะคะนะคะดีขึ้นดีขึ้นขอบคุณมากมาเลยแล้วเป็นตอนนี้สุดถึงแบบฝึกหัดไหนยังไงแล้วบ้างคะ